สวัสดีครับ พบกับ Lucky Number กับสูตรหวยลาว สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นงวดวันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 5 สูตรเหมือนเดิมนะครับ เลขเด่นวิ่งลูด 2 ตัวบนล่าง 3 ตัวโต๊ด เด่นบนและเด่นล่างครับ งวดที่ผ่านมานะครับ วันที่ 2 พฤศจิกายน 2563 หวยลาวออกบน 535 ล่าง 95 สูตรของเราที่ให้ไว้นะครับ เข้าเด่นบนเลข 3 แล้วก็เลขเด่นวิ่งลูด เข้าเลข 9 ครับ ตัวนี้นะครับ เด่นบนที่ให้ไว้ 3 4 7 เข้าเลข 3 นะครับ หลัก 10 บน เลขเด่นวิ่งลูดให้ไว้ก็คือ 1 7 9 เข้าเลข 9 นะครับ หลัก 10 ล่าง ใครใช้เลข 9 ก็จะได้วิ่งล่างกับลูดล่างนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับงวดที่แล้ว งั้นคลิปนี้เรามาดูงวดต่อไปกันดีกว่าครับคำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนี้ เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ แนวทางหวยลาว งวดวันที่ 5 พฤศจิกายน เด่นบนนะครับได้แก่ 3 4 7 ชุดเดียวกับงวดก่อนเลยนะครับ ต่อไปเป็นเด่นล่างนะครับ 2 4 5 เลขเด่นวิ่งลูดครับได้แก่ 6 2 4 จาก 3 สูตรที่ผ่านมานะครับ เด่นบน เด่นล่าง และเลขเด่นวิ่งลูด มี 1 ตัวนะครับที่เหมือนกันก็คือเลข 4 ครับ ต่อไปเป็นเลขเด่นรวมบนล่างนะครับ ซึ่งจะมีด้วยกันอยู่ 6 ตัว ดังนี้ครับ เลข 2 เลข 4 เลข 5 เลข 7 เลข 8 และก็เลข 0 ครับ นำทั้ง 6 เลขมาวิ่งกัน จะได้เลข 2 ตัว ไม่รวมเลขเบิ้ลนะครับ จะได้เลข 2 ตัวบนชุดนี้เลยครับ สีเหลืองชุดเด่น สีขาวชุดรอง น้อยชุดขีดเส้นใต้นะครับ ต่อไปเป็นเลข 2 ตัวล่างตามนี้เลยครับ เหมือนเดิมนะครับ สีเหลืองชุดเด่น สีขาวชุดรอง น้อยชุดขีดเส้นใต้ครับ ตรงนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ทั้ง 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง มาต่อกันที่เลขเด่น 3 ตัวบนกันครับ จะมีด้วยกัน 5 เลขดังนี้ครับ เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 และก็เลข 7 ครับ นำทั้ง 5 เลขมาวิ่งกันเป็น 3 ตัว ไม่รวมเบิ้ล ไม่รวมหาร จะได้ 3 ตัวโต๊ดทั้งหมด 10 ชุดตามนี้เลยครับ 10 ชุดนะครับสำหรับ 3 ตัวโต๊ด ตรงนี้ก็ฝากทุกท่านลองพิจารณาดูนะครับสำหรับหวยลาวประจำวันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ อาจมีถูกบ้าง ผิดบ้างปะปนกันไป ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ